เหรอคะ แล้วดูอีกสองรอบไหมคะหรือกลับเลย ไม่ได้มาแล้วค่ะ
นี่จะกลับ
ตั๋ว
เต็มแล้วเห็นเสาร์อาทิตย์
พรุ่งนี้ยังมีครับพรุ่งนี้ยังมีครับพรุ่งนี้ยังมีแต่วัน
พรุ่งนี้ยังมีใช่ไหมคะ
แต่
แต่
อาทิตย์เต็มแล้ว
วันอาทิตย์หมดแล้วค่ะแต่ว่าวันเสาร์ยังมีอยู่
วันอาทิตย์เต็ม
พรุ่งนี้ก็ได้ โอเค ขอบคุณนะคะ
แสงมา
แต่ลองไปแล้ว
ไป เดี๋ยวจะดื่มดื่มเหมือนป้าป้า น้องแบงค์
พี่ไบ
น้องแบงค์
แม่มาถ่ายรูปเลยค่ะ พี่เต้สวัสดีค่ะ
ไปทำไมถึงว่า ไม่
กล่องไหนไม่รู้เนี่ยมองตาขวาซ้ายขวาไปข้างแล้ว
พี่ไบร์ทพี่เนทหันแล้ว
เดี๋ยวนะ ปรับ white balance กัน
ใหม่ใช้ไม่เป็น
จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่เป็นแล้วเป็นแล้วโอ้ยไอโฟนเป็น
ใช้ใช้ซื้อใหม่เหรอ มา เดี๋ยวหกก็ออกแล้วนะ
ใช้โฟนเป็นสถานที่มืดไม่ค่อยถนัดแค่นั้นเอง
โอเคปะ
ไปลงไปลองละเจอข้างล่างไหม
เข่าเข่าคุดแล้ว
พี่บุ๋มไม่มาเร็ว พี่ดาแล้วบัตรของที่เกาหลีพี่ดาไหมที่นั่งอะไรอ่ะผมจะได้ประกาศขายให้ถูก
คอแดงเลยอ่ะ
โดนอะไรล่ะ
โดนจิ๊บกิ้ว จิ๊บกิ้วตะปบ
ก็วันนั้นไปไป
เห็น
ควรกันไหม
ผักไงวันอาทิตย์อะไปไปผักดิบ
เออ
ไม่ชอบไม่บอกขออีกข้าง
อยู่ในนี้เหมือนมีกล้องกล้องวงจรปิดตลอด
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
เออคู่กันเขาบอกอยากได้พี่ก็ลืมไป
อยู่ในที่แจ้งไง
เมื่อกี้ตอนที่ได้ฝุ่นกับรอนโดนดึง แล้วมาเกือบไม่ทัน
ที่นั่งไหน
บัตรสองพัน
รอนได้อยู่ไหนแล้วผมไปครับเดี๋ยวไม่ทันไม่ทันเขาดึงจะถ่ายรูปไง
สองพันหมดเลย ใบ
อืมนั่นแหละมึงนั้นน่ะ
ที่นั่งไหน
แมมโบ้ตอนจบ
โดนลุมกันสองคนน่ะ
เอาเอาที่มัน
ไปเถอะน้องไม่เปลี่ยนชุดเถอะ
มันมันติดกัน เอาที่ติดกันไว้
อันนี้นะอันนี้ไม่ติดกัน
แต่มันนั่งข้างหลังกันนั่นแหละ
อ๋อ
มีอันหนึ่งที่เรียงกันอันนี้อะไร
หนึ่งสองสองแถวเดียวกันแถว G แถว X นะแถวเอ็ดนะ
ครับครับ
เดี๋ยวผมขายให้เดี๋ยวผมเอาตังค์มาให้
อ่าทุกทีก็ดีอยู่นะ
แล้วบัตรนี้อ่ะบัตรนี้เลย
แค่ใบไม่นิ่งแค่นั้นแหละ
พี่ดาเลือกเลยไปวันไหน นี่เอานี้ครับ เดี๋ยวผมทายให้
เดี๋ยวไปเข้าคาสิโนต่อ
มันมีคนอยากได้ มีคนโทรมาหาพี่ก็มี
เออไม่ต้องแลก
อยากได้
ไปนอนที่คาสิโนเลยนะ
ไม่ถ้าถ้ามีที่พี่ดาเขาจะเอาหรือพี่ดาจะเอาไว้ขายเอง
เจอกันข้างนอกนะครับ
จะบอกเขา
ใช่พี่ลืมไปแล้วว่าใคร
อ่าอ่าถ้างั้นเดี๋ยวผมนี่ให้
โอเคไปไหนอะ
มีมีไม่ต้องห่วง
ลูกไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้
บัตรสองพันนะ ผมต้องให้ตังค์สองพันยี่สิบถูกป่ะมีค่าบัตรด้วย
ไม่อันนั้นอกเพแล้วนี่อกอะไร
ผมเติมให้ตรงนู้นเลยนะ
อันนั้นอกเพแล้วนี่อกอะไร
ไปไปลงข้างล่างกันเถอะ
เที่ยวอยู่
เอ้าพี่ดาไหนบอกจะขอถ่ายกับน้องวันนี้คนน้อยนะ
บาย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 
ไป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  น้องไปแล้วอ่ะ
ถ่ายรูปเลย
ไปเถอะไปเถอะวันหลังก็ได้
เออไปไปไป
ต้องมาไม่พูด
วันหลังไม่มีโอกาสแล้ว